Going away.
ดีใจค่ะ แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมาของเราเพื่อไป บอกต่อเอกลักษณ์ บอกต่อความเป็นโคราชของเราค่ะ ค่ะสำหรับเวทีการประกวดในมหาวิทยาลัยราชภัฏโคราชก็จะเป็นการประกวดนางนพมาศค่ะ แล้วก็การประกวด Miss and Mr. University การประกวดดาวเดือนของคณะวิทยาการจัดการค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งแล้วก็การพูดนะคะ ได้มิตรภาพที่ดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากมายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในการพูดการสนทนากับผู้ใหญ่กว่าเราอะค่ะ
Going away.
ค่ะสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ถ้ามีฝันจงเดินไปให้ถึงฝันค่ะ ถ้ายังไม่ถึงฝันอย่าหยุด ถ้าคุณท้อให้คุณนั่งพัก แล้วก็กลับมาคิด แล้วคุณจงทำให้ถึงฝันที่คุณฝันไว้ค่ะ
ฝากน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องก๊อฟเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับให้สามารถคว้ามงกุฎหรือรางวัลใดรางวัลหนึ่งกลับมาฝากชาวจังหวัดนครราชสีมารวมถึงชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับขอบคุณครับ